อ่ะชีวิตเรื่องนี้มาเล่นซีรีส์วายครั้งแรกปะ
ครับ ครั้งแรกไหมเหรอครับ จริง ๆ เคยไปรับเชิญแบบว่า
อืม
แวบๆอะไรอย่างเงี้ย ในซีรีส์ก่อนหน้านี้แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแบบอาจจะไม่ได้มีบทบาทเป็นตัวละครชัดเจนอะไรเงี้ยครับ
อืม
เป็นเหมือนเป็นรับเชิญแบบรับเชิญจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า
รอบนี้ก็คือเหมือนแบบเข้ามารับเล่นเป็นซีรีส์วายที่มีบทบาทในตัวละครใน
โอเค อ่า
อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในนิยายเหรอเดี๋ยวอยู่ในนิยาย
ในนิยายใช่ใช่
ของละครเรื่องนี้อย่างเงี้ยครับ
อืมอืมทำไมถึงตัดสินใจรับอ่ะ
ทำไมตัดสินใจรับเหรอฮะก็จริงๆตอนแรกเริ่มจากน้องวอ
อืม อืมอืม
น้องวอ DM คือ
DM เลยเหรอ
จริงๆเราเคยร่วมงานกันอยู่แล้วเราทำงานกันมาอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยพอจบโปรเจกต์ก่อนหน้านี้ที่เราเคยร่วมงานกันไปอย่างเงี้ยครับก็ห่างหายไปสักพักหนึ่งแล้วน้องก็ DM มาประมาณว่าแบบเอ้ยพี่อยากให้พี่แบบว่ามาแบบเล่นซีรีส์หน่อยพี่
อืม
รับไหมหรืออะไรยังไงก็เลยบอกว่า
อืม
อ๋อได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองคุยรายละเอียดกันก่อนเนาะอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยจากนั้นก็จะเป็นฝั่งของทีมงานเขาประสานกันพอคุยกันลงตัวก็เลยแบบเอ้ยโอเค
อืม
ก็รับมาเล่นกับน้องอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าบทบาทล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
ใช่ บทบาทเหรอก็คือจริงๆตัวละครของลิศเนี่ยจะเป็นเหมือนจริงๆทุกคนน่า ไม่รู้ว่ามัน spoil ไหมเนาะไม่
ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว
น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะเอาเป็นว่า
น่าจะรู้อยู่แล้วใช่
ตัวละครชื่อแพ็คนะครับเป็นเหมือนคนรักเก่า
คนละเก่า
ของน้องวอในเรื่องนะครับ
เออเออ
ก็คือมาร์คเขาชื่อมาร์คอะไรเงี้ยครับของลิศชื่อแพ็คแล้วก็เหมือนเป็นคนรักเก่าที่เหมือนเคยรักกันแล้วก็เหมือนใช้คำว่าอะไรอ่ะห่างหายกันไป
ค่ะ อืม ห่างหายกันไป
ส่วนตัวน้องเขาก็ดำเนินเรื่องกับตัวคู่ของเขามาเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งที่มันมีจุดเปลี่ยนของด้านความรู้สึกของทั้งคู่ของตัวเอกทั้งคู่อย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็เลยได้กลับมาหาคนรักเก่าและจากนั้นก็ มีจุด turn point something อยู่ในนั้นอะไรประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้ว
อืม
ในซีรีส์เขามีภาคแรกเนาะ
ค่ะ
ภาคแรกของกลรักรุ่นพี่มีการเล่าจุดนี้มาแล้วแต่ว่าจุดตรงนี้ที่เล่าเนี่ยอาจจะยังเล่าค่อนข้างน้อย
ค่ะ น้อยอืม
ภาคนี้มีการขยายตรงนี้เข้ามาเพื่อให้แบบว่า จุดตรงนี้มันชัดเจนมากขึ้นแล้วก็มี เขาเรียกอะไร มีน้ำหนักมีสีสันของเรื่องที่เพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนี้
อืม อืมการที่เราเข้ามาเป็นตัวที่จะทำแบบว่า
ใช่
เขาเรียกปฏิกิริยาของคู่เขาอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเตรียมรับมืออะไรยังไงไหมคะ
เราต้องเตรียมรับมืออะไรไหมล่ะฮะ
เออเออเออ
กับใครอะกับแฟนคลับเหรอจริงๆก็ลิก็สำหรับตัวลิก็คือมองว่ามันเป็นการแสดงเนาะหมายความว่า
อา <laughs> เออค่ะ
เราอะต้องเข้ามาเพื่อที่จะ ทำสีสัน
อืม
ทำบทบาทให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็คนดูอะต้องดูแล้วต้องรู้สึกว่า
อืม
ทำไมทำแบบเนี้ย
อืมอืม
จะเป็น feeling แบบคือจริงๆคนเรามันมีหลายมุมมองอยู่แล้วแหละบางคนอาจจะดูแล้วแบบว่าทำไมตัวละครเนี้ย
อืม
ทำแบบเนี้ยทำไมถึงดีจังหรือทำไมถึงไม่ดีจัง
อา อืม
นึกออกไหม
อืม
ดูแล้วแล้วแต่คนจะตีความแต่ถ้าเกิดใครแล้วรู้สึกมองเข้ามาในตัวละครแล้วรู้สึกว่ามันเสริมอารมณ์และความรู้สึก
ค่ะ
กับเนื้อเรื่องของมันไปอย่างเงี้ยนี่ก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จแล้วต่อให้คนจะรู้สึกว่าเป็นยังไงก็ตามอะไรเงี้ยนึกออกไหม
อืม อืมเหมือนเราเห็น
ไม่น่ามีนะ
ไม่น่ามี
เราน่าจะเป็นีรุ่นพ่อเขาได้แล้วนะตอนเนี้ย
ม โอ้โห
<laughs> แต่ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็จะมีแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเนื่องจากว่าเราต้องเข้าฉากกันบ่อยๆส่วนใหญ่ของลิก็จะเข้าฉาก กับน้องวอ คนก็จะเห็นหลุดเบื้องหลังมาบ้าง
อืม
นิดนึงแบบมีการ spoil มานิดนึงอะไรเงี้ยว่า
ค่ะ
ฉากมันมีแบบว่า บางจุดที่มันแบบไม่เหมือนในภาคแรกนะที่เขาอาจจะแบบอาจ จะผิวเผินหน่อยแต่ว่า ในรอบนี้มันอาจจะลึกซึ้งขึ้นแต่แบบยังไงไม่บอกก็คือ
อืม
บางคนอาจจะได้เห็น spoil มาบ้างแล้วแต่ก็ต้องไปรอลุ้นเอาว่า มันจะออกมาเป็นแบบไหนบอกไม่ได้จริงๆพวกนี้เพราะว่าถ้าหลุดปุ๊บก็คือหลุดเลยใช่เนี่ยอย่าเค้นนะเค้นปุ๊บหลุดเลยหลอกถามปุ๊บหลุดเลย
อ่า อยากเห็น เออเออ
อะไรนะ
ปังแน่นอน
เรียกว่าปังนะเพราะว่ารอบนี้เขาทุ่มเทมากแล้วก็ทุกคนตั้งใจมากทั้งทีมงานทั้งผู้กำกับ
อืม
ทั้งนักแสดงจากที่เข้ามาร่วมแสดงกับเขาอะสังเกตได้เลยว่าทุกคนตั้งใจมากแล้วก็อยากทำมันออกมาให้ดีมากขึ้นเพราะว่าทุกคน เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเขาเอากำเอาแบบ จุดด้อยหรือข้อเสียที่เกิดขึ้นตั้งแต่รอบแรกมาเพื่อปรับปรุงใหม่แล้วก็ตั้งใจที่จะ ให้แฟนๆได้ดูแล้วแฟนๆเขารอมานานมาก
อืมใช่ใช่ใช่
เขารอมากี่ปีอะ2 ปีเปล่า
อ่า
รอมาโคตรนานอะเอารู้แค่ว่าโคตรนานอะแล้วรอบนี้ไม่มีใครอยากทำให้ผิดหวังแน่นอน
อ่าโอเคงั้นฝากเนาะสุดท้ายฝากละ
ก็ฝากแล้วฝากก็
ฝากฝากฝาก
ขอฝากกลรักรุ่นพี่ภาคเต็มนี้ด้วยนะครับก็ คิดว่าสนุกครบรส
อืม
ขึ้นแน่นอนนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ครับ